ตอนที่ 893 เสียงระเบิดถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่ปรากฏข่ายอาคมสังหารมากมายกว่า 24 ชั้น ที่อัดแน่นไปด้วยพลังสังหารทำให้สีหน้าของผู้คนได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง นี่มันสามารถสังหารได้แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปลุกพลังได้อย่างสบายๆเลยล่ะ น่ากลัวจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญต่างก็พากันแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา เพราะว่าข่ายอาคมระดับนี้มันร้ายกาจเป็นอย่างมาก เหล่งชิงเหลาได้หันมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ข้าจะให้โอกาสสุดท้ายกับเจ้า ส่งอนันตการมาแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เขาได้พูดออกมาขณะที่ร่างกายอาบไปด้วยข่ายอาคมมากมาย เสมือนดังผู้ควบคุมทุกสรรพสิ่ง เจ้าน่ะหรือที่คิดจะฆ่าข้า หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ และแม้ว่าร่างกายของอีกฝ่ายจะถูกลายล้อมไปด้วยพลังทำลายล้างที่ร้ายกาจแต่เขาก็ยังไม่ได้แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมาแม้แต่น้อย ลนหาที่ตาย เหล่งชิงเหลาได้ส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่ตกต่ำลง พร้อมทั้งกดทับพลังทำลายออกไปทางหลินเทียน ข้าอุตส่าห์ให้โอกาส แต่เจ้ามันกลับไม่เห็นค่าเอง ตอนนี้ต่อให้เจ้าคุกเข่าอ้อนวอนขอขมาข้าก็อย่าหวังว่าข้าจะปราณีเด็ดขาด เมื่อสิ้นสุดคำพูดของเขาแล้วคลื่นพลังทำลายมหาศาลก็ได้ระเบิดออกไป เสียงมิติโดยรอบปีแตกได้ถูกส่งออกมาไม่หยุด ถึงขั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่ 9 ถึงกับแสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมา หากว่าเจ้าคนโฉดนั่นอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็คงจะสามารถรับมือกับมันได้ แต่ตอนนี้พลังเทวะเหลือเพียงแค่2 ใน 10 ส่วนเท่านั้น และด้วยพลังระดับนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำที่เขาจะรับมือเอาไว้ได้ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปออกมา ไปจีฉีและคนอื่นๆเองก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปไม่ต่างกัน พร้อมทั้งพากันก้าวออกไปในสนามรบอย่างรวดเร็ว ข้าจะฉีกร่างของเจ้าออกและดูดกลืนดวงวิญญาณของเจ้าเพื่อเอาอนันตการกลับมา เหล่งชิงเหลาได้ส่งเสียงอันเย็นเยือกออกมา เสียงมิติโดยรอบปีแตกถูกส่งออกมา ขณะที่คลื่นพลังสังหารอันทรงพลังได้กวาดออกไปรอบทิศทาง เมื่อมองออกไปทางเหล่งชิงเหลาแล้ว หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบและเย็นเยือกออกมาดังเดิม ข้าจะฆ่าเจ้าซะ เขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เมื่อคำพูดของเขาจบลง ธงทั้ง 49 ชิ้นก็ได้ปรากฏออกมา ซึ่งตัวธงนั้นต่างก็สลักลวดลายอักขระเอาไว้มากมาย บุ้ม คลื่นพลังอสูรอันหนักหน่วงได้ปะทุออกมาอย่างรุนแรงและปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ นี่มันอะไรกันกลิ่นอายนี่มันข่ายอาคมเช่นกัน เมื่อมองออกไปแล้ว ผู้คนโดยรอบก็ได้แต่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ไปจีฉีและคนอื่นๆที่กำลังพุ่งออกไปต่างก็พากันต้องหยุดเท้าลง พร้อมกับสายตาที่เป็นประกายออกมาเล็กน้อย นั่นน่ะธงที่ได้รับมาจากสุสานใต้ดินนี่จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาพลางกัดฟันและพูดออกมาว่า ลืมไปเลยว่าเจ้าหนูนี่มันมีไพ่ตายที่สามารถจัดการได้แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปลุกพลังระดับที่ 3 ไอเวรที่ชื่อว่าเหลาเหลานั่นมันไม่ได้ตายดีแน่ไปเฉียได้ส่งเสียงสะท้อนออกมา บุ้ม ธงทั้ง 49 ชิ้นได้ล่องลอยอยู่กลางฟากฟ้าและด้วยการสนับสนุนของหลินเทียนจึงทำให้อัคระตระกูลอสูรส่งเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวออกมาและทำให้มิติโดยรอบถึงกับสั่นไหวอย่างรุนแรงพร้อมทั้งก่อให้เกิดหลุมดำขึ้นมากมาย ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่หวาดผวาไปกับจิตสังหารอันเข้มข้นที่มันได้ส่งออกมาไม่เว้นแม้แต่ตัวของอันหลานจริงเองก็ด้วย สีหน้าของเหล่งชิงเหลาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับธงทั้ง 49 ชิ้นก็ได้แต่ผงะไปพลางส่งเสียงออกมาว่า จะเจ้า ธงทั้ง 49 ชิ้นต่างก็ลายล้อมรอบกายของเขาเอาไว้ด้วยพลังอสูรอันเข้มข้นนี่จึงทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความตายถึงขั้นทำให้ข่ายอาคมของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงเสมือนว่ามันกำลังจะแหลกสลายไปได้ทุกเมื่อ เจ้าตายไปซะน้ำเสียงอันเย็นเยือกได้ถูกส่งออกมาจากทางหลินเทียนก่อนที่ธงทั้ง 49 ชิ้นจะสั่นไหวอย่างรุนแรงพร้อมทั้งคลื่นพลังอสูรที่พุ่งออกไปรอบทิศทางกลิ่นไออันทรงพลังได้ระเบิดออกมาทำให้หลุมดำยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นและกลายเป็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวที่ถาโถมเข้าใส่ทางเหล่งชิงเหลา เสียงดังสนั่นได้ถูกส่งออกมาขณะที่ข่ายอาคมของเหล่งชิงเหลาได้แหลกสลายหายไปในพริบตา เลื่ยมเอ๋ยตายไปซะเหล่งชิงเหลาได้โกรธถึงขีดสุดและได้ส่งเสียงคำรามออกมาโดยที่เขาไม่มีสีหน้าหยิ่งผยองอีกต่อไป บุ้ม ประกายแสงได้ระเบิดออกมาจากทางข่ายอาคมที่ไหลล้อมรอบกายของเขาเอาไว้พร้อมทั้งส่งคลื่นพลังทำลายออกไป มันเป็นคลื่นพลังทำลายที่ร้ายกาจเป็นอย่างมากถึงขั้นสามารถฉีกผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปลุกพลังระดับที่1ลงได้อย่างง่ายๆแต่มันก็ยังไม่สามารถเทียบเคียงกับพลังทำลายที่ส่งออกมาจากธงทั้ง 49 ชิ้นนี้ได้แม้แต่น้อย บุ้ม คลื่นพลังทำลายของพลังอสูรจากธงทั้ง 49 ชิ้นได้บดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในรอบ พึบเสียงนี้ได้ถูกส่งออกมาขณะที่ข่ายอาคมทั้ง 5 ชิ้นของเหล่งชิงเหลาได้แหลกสลายหายไป สีหน้าของเหล่งชิงเหลาในตอนนี้ได้น่าเกลียดเป็นอย่างมากขณะที่ข่ายอาคมที่เหลือได้ส่องประกายแสงออกมาพลางสำแดงทักษะเทวะที่ไร้กาจออกไปปะทะกับคลื่นพลังทำลายของธงทั้ง 49 ชิ้นนี้อย่างไรก็ตามธงทั้ง 49 ชิ้นนี้กลับสามารถบดขยี้พลังเทวะทั้งหมดของเขาพร้อมๆกับข่ายอาคมที่เหลืออยู่ หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสายตาที่เย็นเยือกพร้อมทั้งโบกมือเพื่อส่งธงทั้ง 49 ชิ้นออกไปอีกครั้ง บุ้ม เหล่งชิงเหลาได้ถูกกระแทกปลิวออกไปไกลหลายสิบฟุตด้วยร่างกายที่ถูกชโลมไปด้วยเลือดแถมข่ายอาคมสังหารก็ยังแหลกสลายไปอีก3ชั้น แหลกไปซะ เหล่งชิงเหลาได้ส่งเสียงคำรามออกมาพร้อมๆกับแยกอาวุธเทวะออกมาประสานการโจมตีของเขาเข้าด้วยกันทำให้คลื่นพลังทำลายกล้าแกร่งขึ้นไปอีกดวงตาของเหลียนเทียนยังคงแสดงเห็นถึงสีหน้าที่ไม่แยแสต่อสิ่งใด ขณะที่ธงทั้ง 49 ชิ้นได้ระเบิดพลังที่เข้มข้นยิ่งกว่าเก่าออกมา พึบพึบพึบ คลื่นพลังทำลายล้างอันหนักหน่วงได้ฉีกข่ายอาคมสังหารที่รายล้อมร่างของเหล่งชิงเหลาออกไปอีกครั้งโดยที่ไม่เว้นแม้แต่อาวุธเทวะของเขาก็ด้วยนี่มันน่ากลัวจริงๆทำลายได้แม้กระทั่งอาวุธเทวะคนโฉดผู้นี้ครอบครองพลังทำลายล้างขนาดนี้เลยงั้นหรือนี่มันอะไรกันผู้เชี่ยวชาญที่อยู่โดยรอบได้แต่สั่นสะท้านไปขณะที่ธงทั้ง49ชิ้นได้ดึงเอาพลังฉีจากรอบทิศทางเข้ามาและทำให้พลังอสูรที่ระเบิดออกมารุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเก่าพร้อมทั้งถาโถมออกไปทางเหล่งชิงเหลา นี่จึงทำให้ข่ายอาคมทั้งหลายแหลกสลายหายไปก่อนที่ร่างของฝ่ายตรงข้ามจะสั่นสะท้านอย่างรุนแรงก่อนที่มันจะแหลกสลายหายไป และยำเอ๋ยเหล่งชิงเหลาได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังขณะที่เศษชิ้นเนื้อได้รวมตัวขึ้นมาอีกครั้งอย่างรวดเร็วมันเป็นกายหยาบที่มีใบหน้าซีดเผือดถึงขีดสุดเขาได้ส่งเสียงคำรามออกมาพร้อมๆกับสร้างข่ายอาคมมากมายออกมาปะทะกับธงทั้ง49ชิ้นซึ่งพลังทำลายของมันทำให้เขาได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมาเพราะว่ามันรู้สึกได้ถึงอันตรายถึงชีวิตและมันก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและหากว่าไม่สามารถตีฝ่าออกไปจากวงล้อมนี้ได้เขาก็คงจะต้องตายอย่างแน่แท้ บุ้ม คลื่นพลังสังหารมากมายที่รายล้อมพื้นที่แห่งนี้ด้วยพลังอำนาจที่เสมือนดังแสงนิรันดร์ได้พุ่งผ่านม่านฟ้าออกไปปะทะเข้ากับธงทั้ง49ชิ้นหลินเทียนทำเพียงแค่ยืนนิ่งๆอย่างสงบเท่านั้น เสียงดังสนั่นถูกส่งออกมาจากธงทั้ง49ชิ้นอีกครั้งขณะที่ข่ายอาคมสังหารที่รายล้อมรอบกายของเหล่งชิงเหลาเอาไว้ได้ถูกทำลายพร้อมๆกับกายหยาบของเขาก่อนที่คลื่นพลังทำลายจะพุ่งเข้าหาร่างวิญญาณของเขาซึ่งเป็นเป้าหมายต่อไป เศษชิ้นเนื้อของเหล่งชิงเหลาได้สั่นไหวอย่างรุนแรงพร้อมทั้งรีบก่อกายหยาบขึ้นมาอย่างรวดเร็วพลางเผาผลาญแก่นพลังวิญญาณของตัวเองเพื่อสำแดงทักษะเทวะเข้าปะทะกับคลื่นพลังที่กำลังกดทับลงมา สลายไปซะเขาได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังในตอนนี้เมื่อเขาได้สังเวยเอาแก่นพลังชีวิตของตนออกไปส่วนหนึ่งก็ทำให้พลังอำนาจของข่ายอาคมเพิ่มสูงถึงขีดสุดธงทั้ง49ชิ้นนั้นมาจากมือของปราชญ์อสูรซึ่งแม้ว่ามันจะดูชำรุดเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากเมื่อมันได้ผนวกเข้ากับการควบคุมของหลินเทียนแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถขยับเขยื้อนและถูกบดขยี้ไปอย่างฉับพลัน นี่มันร้ายกาจมากผู้เชี่ยวชาญที่อยู่โดยรอบได้แต่สั่นสะท้านไปโดยทันที บุ่มบุ่มบุ่ม ธงทั้ง49ชิ้นได้สั่นไหวพร้อมกับพลังอสูรอันเข้มข้นที่ระเบิดออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง ฟุบ เหล่งชิงเหลาที่เพิ่งก่อกายหยาบขึ้นมาได้ถูกฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆอีกครั้งตัวของเขารีบก่อกายหยาบขึ้นมาอย่างรวดเร็วโดยใบหน้าที่หวาดหวั่นยิ่งกว่าเก่าเพราะเขาเป็นถึงหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ของขุมพลังใหญ่ในสวรรค์ชั้นที่9ดังนั้นจึงได้ทำให้เขาล่วงรู้ความลับที่ว่าหลินเทียนได้ครอบครองข่ายอาคมสังหารอนันตการ ดังนั้นจึงได้ทำให้เขาลงมาจากสวรรค์ชั้นที่ 9 เพื่อมาดักรอหลินเทียนที่สวรรค์ชั้นที่ 5 เพราะว่าเขารู้ดีว่าหลินเทียนจะต้องมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ณที่แห่งนี้แน่ๆ และเขาก็รู้ดีว่าตราบเท่าที่เขาสามารถกอบกู้มันกลับไปได้ ก็จะทำให้เขาได้รับความดีความชอบอย่างใหญ่หลวง และทำให้สถานะของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งตัวเขาเองก็ได้ยินและรู้ว่าหลินเทียนแข็งแกร่งมาก จึงได้ทำให้เขาไม่ได้ก้าวเดินออกมาตั้งแต่แรก ในตอนที่เห็นหลินเทียนและอันหลานจิงปะทะกัน แต่เขาแอบวางข่ายอาคมสังหารเอาไว้อย่างเงียบๆ เพื่อรอให้ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บหนัก และเขาจะได้ส่งข่ายอาคมสังหารออกไปจัดการกับหลินเทียน ก่อนหน้านี้เขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยม โดยที่ไม่กลัวแม้กระทั่ง หากมีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปลุกพลังมาขวางทางเขาก็ตาม เพราะเขาสามารถสังหารมันได้อย่างง่ายๆ ทว่าเขาเองกลับไม่คิดเลยว่าหลินเทียนจะมีธงทั้ง 49 ชิ้นนี้ ละยำ เขาได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมา ด้วยใบหน้าที่รับไม่ได้เป็นอย่างมาก หลินเทียนยังคงมองเขาด้วยสายตาเคร่งขรึมเป็นอย่างมาก เขายังคงส่องประกายแสงสีทองออกไปผสานรวมเข้ากับธงทั้ง 49 ชิ้นนั้นทำให้พลังอำนาจของมันพุ่งสูงยิ่งขึ้นกว่าเก่า ก่อนที่มันจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นพลังที่กดทับออกไปทางฝ่ายตรงข้าม นี่เจ้า ฟุบร่างของเหล่งชิงเหลาได้ถูกบดขยี้อีกครั้ง จึงทำให้เลือดสาดกระจายออกไปรอบทิศทาง เสียงกู่ร้องอย่างดังถูกส่งออกมา ขณะที่เศษชิ้นเนื้อได้รวมตัวกันขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็ว แต่กลิ่นอายที่ส่งออกมากลับแผ่วเบาเป็นอย่างมาก แถมสามารถมองเห็นความกลัวในแววตาของเหล่งชิงเหลาได้อย่างชัดเจน ปล่อยข้าไปเถอะ ข้ารับประกันว่าจะไม่ล่วงเกินเจ้าอีกในอนาคต เขาได้ส่งเสียงออกมาในเวลาเดียวกัน